มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปจับจิ้งหรีดเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง นี่นี่นี่มาเบิงจิ้งหรีดก่อนเนาะค่ะเนาะ จิ้งหรีดที่อยู่บ้าน Kaikhan Banthung เด้อค่ะ ออกหากินตอนกลางคืนเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง นี่นะจิ้งหรีดที่เฮาจับมาแล้วเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยว Kaikhan Banthung สิพาออกไปจับเนาะค่ะเนาะ ตามทงไฮ่ทงนาเฮาเนาะ นี่เป็นดำๆอยู่เด้อค่ะสำหรับไอ้จิ้งหรีดอยู่บ้าน Kaikhan Banthung น่ะเนาะ ช่วงหน้าร้อนน่ะเนาะค่ะเนาะ ฝนตกมาใหม่ๆแล้วก็แดดออกแน่นี่หน้าร้อนน่ะจิ้งหรีดสิหลายหลายเด้อค่ะ ขึ้นมาจับตามคันนาขึ้นมาตามไอ้ตามพื้นดินนี่ล่ะ เป็นดำๆอยู่เด้อค่ะเด้อเฮาก็มาจับเอาเนาะ เป็นอาหารบ้านนาของเฮาเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง ซึ่งเฮาเองนะออกมาหากินซุมื้อซุมื้อเนาะ ปลอดสารพิษแน่นอนเนาะค่ะ ของธรรมชาติอีหลีเด้อค่ะ โปรตีนจากธรรมชาติเด้อค่ะสำหรับจิ้งหรีดเนาะ นี่นะสิจับอยู่ อยู่ตามไอ้ตามพื้นหญ้าตามหยังนี่ล่ะ ถ้าหม้องใดมีน่ะมีหลายอีหลีเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง นี่สำหรับคนบ้าน Kaikhan Banthung เพิ่นก็ออกมาจับกันทุกคนเนาะค่ะเนาะ ออกมาจับเอาจับเอาเนาะ นี่เขียดเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องผู้ใดบ่เคยเห็นเขียดเนาะ นี่นี่นี่เดี๋ยวสิคุบเขียดให้เบิ่งเนาะ เป็นเขียดเด้อค่ะนี่ กลางคืนมานะเห็นหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเด้อค่ะ ถ้าแม่นว่าออกมาหากินกลางคืนเนาะ อันนี้จิ้งหรีดเนาะค่ะเนาะ มีสัตว์หลายชนิดเนาะค่ะเนาะ มีหอดแมงเม่า มีหอดแมงป่องก็ว่าไปเนาะ นี่นะเบิ่งไฟพ่อแม่พี่น้องเฮาเนาะออกมาหากินกลางค่ำกลางคืนเนาะค่ะ เป็นไฟในหัวไผหัวมันนั่นล่ะ พากันออกมาหากินกันเนาะค่ะเนาะ
ป๊า ด นี่คืออีหยังเนาะนี่เนาะพี่น้องเอ้ย งู เฮ้ย งูหยังนี่ งูหยังเนาะนี่ โอ้ย ตัวลายๆอีกต่างหาก นี่นะ งูหยังเด้อนี่ อุ้ย เป็นตาย่านแท้ เพิ่นน่ะ คดอยู่ เฮ้ย นี่ล่ะ ออกมาหากินกลางค่ำกลางคืน เจอทุกรูปแบบเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เราต้องระวังเอาเนาะ อืม นอนนิ่งมากเลย โอ้ย
บ่ประจาปานใดดอก
เพิ่งมาเนาะ
เออ
เออเออ เพิ่งมาได้ยี่สิบนาทีเองนี่ เออ
หากันต่อเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง แต่ละคนก็เห็นบ่เพิ่งออกมาได้ยี่สิบนาทีน่ะจับเอาจับเอาเนาะค่ะเนาะนี่น่ะจิ้งหรีดก็สิออกมาตามพื้นไร่พื้นนาจั่งซี้ล่ะ เป็นดำๆอยู่เด้อค่ะเด้อ แต่ว่าจิ้งหรีดน่ะก็สิกระโดดเร็วเนาะค่ะเนาะถ้าแม่นว่าผู้ใดตะครุบทันก็ได้เร็วคือกันเนาะค่ะเนาะ มีจิ้งหรีดมีเขียดมีแมงป่องเด้อค่ะเด้อมีทุกรูปแบบเด้อสำหรับไอ้ท้องนาของ ที่อยู่บ้าน Kaikhan Banthung นั่นเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าผู้ใดสิเอาแมงป่องนี่ต้องเอาไล่ออกก่อนเนาะค่ะเนาะ ไล่ที่อยู่ทางหางนั่นเนาะค่ะ มาเบิ่งพ่อแม่พี่น้องของเราเนาะค่ะเนาะมาหาจับ จิ้งหรีดกินเนาะค่ะที่เห็นอยู่นี่คือเขียดเด้อค่ะนี่เขียดน้อยเขียดอีแอะเนาะค่ะเนาะ Kaikhan Banthung ก็ ถ่ายคลิปให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะแล้วก็จับเอาคือกันนั่นล่ะเพราะว่า เฮามาแล้วเฮาก็ เอาไปนำกันก็ได้เนาะค่ะเนาะแล้วแต่เนาะค่ะเนาะผู้ใดบ่อยากได้ก็บ่ต้องเอาเนาะค่ะ อันนี้คือแมงเม่าเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องแมงป่องภาคกลางนั่นล่ะค่ะนี่น่ะ ถ้าแม่นว่า ถ้าแม่นว่าเฮาสิเอาอีหลีนะเฮาต้องเอาไล่มันออกเนาะค่ะไล่ที่อยู่ส่วนหางนั่นเนาะ ช่วงนี้นะมีทั้งแมงป่อง มีทั้งเขียดแล้วก็มีทั้งจิ้งหรีดเด้อค่ะเด้อ ที่เห็นอยู่นี่เนาะอันนี้เขียดเนาะ เฮาเอาเขียดก่อนเนาะค่ะเนาะ เสร็จแล้วเฮาก็สิมาจับเอาจิ้งหรีดเนาะค่ะ เฮาเห็นพร้อมกันละเอ่อสามอย่างพร้อมกันนี่เฮาต้องเลือกแล้วว่าเฮาสิเอาอันใดก่อนเนาะ สำหรับแมงป่องเนาะค่ะเฮา เฮาสิเอานี่เฮาต้องเอาไล่ออกอีหลีเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ลูกไอ้นั่นนะลูกตุ๊กแกน้อยเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง เห็นทุกสิ่งทุกอย่างเลยเด้อค่ะถ้าออกมาเนาะค่ะเนาะ เขียดน้อยเนาะค่ะนี่ก็เป็นเขียดน้อยเนาะเป็นเขียดขาค่ำเนาะค่ะนี่ บ้าน Kaikhan Banthung เอิ้นเขียดขาค่ำเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง โตสิออกสีทองๆเนาะค่ะเนาะ นี่นะแมงป่องเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง ถ้าแม่นว่าเฮาสิเอานี่เฮาต้องเอาไล่ออกอีหลีเนาะค่ะนี่ อย่างที่ Kaikhan Banthung พยายามบอกนั่นล่ะค่ะว่า ส่วนหางน่ะเนาะส่วนที่เป็นส่วนหางน่ะก็คือต้องเอาออกเนาะเพราะว่าคันแม่นได้ คันมันได้ตอดเฮานี่มันเจ็บอีหลีเดะ เจ็บเข้ากระดูกน่ะ คันแมงป่องตอดน่ะ เพราะฉะนั้นน่ะเฮาต้อง ตัดออกไปเลยไล่น่ะ บางคนเขาก็เอาเสียมมานำเนาะค่ะ บางคนเขาก็เอามีดมานำแล้วแต่แล้วแต่ผู้ใดสิพกเนาะค่ะเนาะ สำหรับเอ่อ Kaikhan Banthung เองน่ะบ่ได้พกหยังมาเนาะค่ะ นอกจากก้านตาลก้านหนึ่งเนาะ เราพยายามสิเอาไลออกเนาะค่ะนี่ พยายามสิเอาไลแมงป่องออกเนาะค่ะเนาะ กัดเจ็บขนาดเลยเด้อค่ะนี่ ถ้าอย่าให้กัดเชียว เอายากคือกันเด้อค่ะ ถ้าบ่มีเครื่องไม้เครื่องมือเนาะค่ะเนาะ ขาดแล้วเนาะค่ะ ไลน่ะ ขาดแล้วเนาะ เดี๋ยวเราสิเอาใส่ถังเนาะค่ะ ไอ้ก้ามสองก้ามน่ะก็ ก็กัดเจ็บคักเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเด้อ คือพยายามอย่าให้กัดเราจักส่วนนั่นล่ะดีที่สุดเนาะ นี่เนาะค่ะ เวลาวิธีเอาของเราเนาะ เอามาใส่ถังเทลงเลยเนาะค่ะ เราก็เอาแบบนี้เนาะค่ะเนาะ แต่ที่แน่ๆเราต้องตัดไลออกก่อนเนาะค่ะ ไลที่อยู่ส่วนหางนั่นเนาะ ผ่านไปไม่กี่นาทีนะคะ นี่ผ่านไปครึ่งชั่วโมงเรามาเปิดเบิ่งเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง พยายามเปิดให้เบิ่งเนาะค่ะ ยี่สิบนาที สามสิบนาที สี่สิบนาทีผ่านไปเนาะ เราก็มาเปิดเบิ่งเนาะค่ะ ถือว่าได้หลายมากเลยเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง สำหรับระยะเวลาที่เราออกมาอยู่ประมาณ สามสิบนาทีกว่าๆนี่เนาะค่ะเนาะ เราก็ได้พอส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเราสิหาต่อเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวตอนท้ายๆน่ะ เดี๋ยวสิพาไปเปิดเบิ่งของแต่ละคนเนาะ เราออกมากันหลายคนเนาะค่ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งของแต่ละคนเนาะ ว่าได้น้อยได้หลายส่ำใด เดี๋ยวตอน ตอนเราสิเข้าบ้านน่ะเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าตอนนี้เราก็มาเบิ่งบรรยากาศการจับจิ้งหรีดก่อนเนาะค่ะ เรามีไฟล่าหัวไผหัวมันเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง ไฟฉายหัวนั่นล่ะ ของไผของมันเนาะ เราก็ออกมาจับกันเนาะ เสียงจิ้งหรีดน่ะสนั่นหวั่นไหวอยู่เด้อค่ะ บ่ว่าสิเป็นเสียงจิ้งหรีดที่ว่าเราตะครุบได้แล้วที่อยู่ในถังนั่นเนาะ ก็สิดังป๊อกๆๆๆหั้นเนาะ แล้วก็เสียงจิ้งหรีดที่ฮ้องทั่วไปตามท้องนานี่ก็ฟังเอาเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องว่ามันสิหลายส่ำใดเนาะ ม่วนกันหลายเด้อค่ะแต่ละคน <laughs> มีความสุขกันหลายได้ออกมาจับจิ้งหรีดเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง มันเป็นช่วงหน้าแล้งที่มีความสุขมากๆเลยนะสำหรับไอ้คนบ้าน Kaikhan Banthung น่ะ หน้าแล้งก็จริงอยู่แต่ว่าเราก็มีความสุขในการใช้ชีวิตเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันแต่ละคนเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเราก็สิลากันด้วยตอนนี้เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง
สายเปิด เฮ้ยนะ
เปิดเปิด
ผดไฟสองหัวพุ่น
โอ้ยยังว่าเอามาสเปรย์
ปูนอีเลียนมันก็ได้บ่หน่อย นั่นออกไปแล้ว
เออสั่งมาใจไอ้นิง
พุ่น
โอ้ยการต้านเพิ่นกันบางใหญ่นึง
เมื่อยแขนว่าซั่น
เออ
โอ้ยแล้วเอาไงอยู่
ปา ด
อีเลียนได้บ่หน่อยได้ว่าอีเลียนมันบ่มีอีหยังใส่
<laughs> ปาด
เลียนได้หลายกว่าหมู่
ไอ้นิง